รายงานผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 ระดับทอง โรงเรียนวัดปากพระ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต 1 โรงเรียนวัดปากพระ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลปากพระ อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต 1 ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2467 บนเนื้อที่ 40 ไร่เศษ พื้นที่บริการ 5 หมู่บ้านในตำบลปากพระ ปัจจุบันปีการศึกษา 2566 โรงเรียนวัดปากพระ มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 20 คน และมีนักเรียนทั้งหมด 223 คน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีนางปัญจพร แสงเมือง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปากพระ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์ด้านการจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคง โรงเรียนวัดปากพระมีความตระหนักถึงการพัฒนานักเรียน ให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นคนที่มีความสมบูรณ์ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นคนดี มีวินัย จึงได้ดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาว โดยใช้รูปแบบปากพระโมเดล เพื่อป้องกันและช่วยเหลือแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้น จากปัจจัยเสี่ยงที่มีพฤติกรรมไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งได้ดำเนินการร่วมกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการได้แก่ 1. มาตรการด้านการป้องกัน 1.1 สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ประกอบด้วยคณะทำงาน 4 ฝ่าย คือฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม โดยการแต่งตั้งคณะดำเนินงานโครงการห้องเรียนสีขาวระดับชั้น ปีการศึกษา 2566 1.2 สถานศึกษาจัดทำประกาศและเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น แก่ห้องเรียน 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยการจัดทำนโยบายเป็นลายลักษณ์อักษร 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท 2. มาตรฐานด้านค้นหา 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า ซึ่งจากผลการตรวจพบว่ายังไม่มีนักเรียนที่มีความเสี่ยงและเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และได้รับการสนับสนุนจากสถานีตำรวจ ส่งคณะมาตรวจปัสสาวะนักเรียนทุกคน 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบ Care and Trace Addiction in School System 3. มาตรฐานด้านรักษา 3.1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น ซึ่งจากการตรวจพบว่ายังไม่มีนักเรียนที่มีความเสี่ยงและเกี่ยวข้องกับยาเสพติด 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา 4. มาตรฐานด้านการเฝ้าระวัง 4.1 สถานศึกษามีตู้แดงเสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ 4.2 สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ 5.1 สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5.3 สถานศึกษามีการทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU ร่วมมือ และประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 5.5 สถานศึกษามีการกำกับ ติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน สถานศึกษามีการแต่งตั้งคณะกรรมการการกำกับติดตาม ดูแลอย่างต่อเนื่อง และสรุปรายงานผลโครงการสถานศึกษาสีขาว ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง จากการดำเนินการในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนดำเนินงานโดยใช้หลักการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ทั้งจากคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรท้องถิ่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำให้โรงเรียนวัดปากพระเป็นโรงเรียนสีขาว ปลอดสารเสพติด และมีความปลอดภัยในชีวิต โดยใช้รูปแบบการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบปากพระโมเดล โรงเรียนวัดปากพระ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต 1